เอาละครับผมการสวัสดีครับนะต้องสู่ช่วง MidnightSociety เชื่อเห็นแล้วตอนนี้ดูเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวโอลิเวอร์คาร์นนะฮะเมส้มเทนตันโอเวอร์หนึ่งร้อยสิบหกนะครับผมตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตำนานของบาเยิร์นมิวนิกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรา test เอ ไอ ในโหมด Manager กันเหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะฮะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นระดับตำนานเลยนะครับผมนะผู้รักษาประตูจอมโหดโอลิเวอร์คาร์นนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหชี้นิ้วสั่งทีนึงกองหลังนี่คือขี้หดตดหายเลยนะครับผมนะ ดูในดูในเกมดูในรูปดูใน YouTube เนี่ยตัวพี่แกแบบตัวอย่างใหญ่เลยนะสไตล์เดียวกันกับพวกอ่าชไมเคิลอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่พอมาอยู่ในเกมหูตัวมันสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนเองเหรอวะเนี่ยการพุ่งตัวนะครับผมมาที่สองร้อยสิบสองนะครับผมการคุมตำแหน่งสองร้อยแปดนะฮะรับบอลเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดตอบสนองสองร้อยสิบสามนะครับผมการเตะหนึ่งร้อยหกสิบสร่างกายหนึ่งร้อยหกสิบสองเนาะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรนะครับผมนะสูงพอๆกับทางด้านของโอบรักนะครับผมก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมนะเตี้ยเลยแหละสำหรับผู้รักษาประตูมันต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นไปนะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนี่สำหรับผมผมยังรู้สึกว่าเออยังเตี้ยอยู่ท่านผู้ชมก็ถ้าเตี้ยกว่านี้ประมาณสามเซนเนี่ยเท่ากับอีเก้คาซิยัสแล้วนะคนดูนะคาซิยัสมันสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนาะเท้าที่ถนัดเป็นสองห้านะครับผมตัวนี้ไม่มีขว้างไกลนะฮะเลฟยาชินแม่งยังสูงกว่าอีกท่านผู้ชมเลฟยาชินหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคนดูนะแต่ข้อดีก็คือมี skill สีรุ้งเป็นการ์ด ultimate นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือข้อดีของโอลิเวอร์คาร์นนะฮะแต่ไม่มีขว้างไกลนี่แหละราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านนะครับผมอันนี้ผมซื้อมานะคนดูอยากเห็นผมก็เลยซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันเนาะป้าเดี๋ยวเราไปดู เอ ไอ ในโหมด Manager กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะ แผนดีแผนเดิมของเราท่านผู้ชม ฝั่งตรงข้ามครับผม มากันในแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นาโร่โอ้ยเจอปาแปงกับทางด้านของเปเล่ได้ป่ะแฮมซิกก็มาของเรา สี่ สอง สี่ ครับผมจับน้ำมันไปยืนเป็นแบ็กซ้ายไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามได้เคลียร์ก่อนฮะ เปเล่ปาแปงเมสซี่ บอลอยู่ที่กลางสนามมาตอนนี้ ซีดานหาเพื่อนอยู่ม้วนกลับมาหนึ่งทีจ่ายออกขวามาที่เมสซี่เมสซี่จ่ายออกขวามาอีกทีหนึ่งเปเล่ฉีกออกมาโอ้โหเฟอร์ดินานด์ครับผมโอ้โหอ่านเกมขาดฮะเคลียร์บอลคาเท้าเลยครับผมบอลอยู่ที่ตูเล่ยายาตูเล่จ่ายกลับมาที่ทางด้านของซาบาต้า แฮมซิกอุ้ยยังได้อยู่ฮะเปเล่ตีลังกาหงายท้องหงายไส้เลยครับผมนะยังได้ฮะ โขกทิ้งไปหนึ่งโอ้โหโคตรแรงเกือบโดนนะผู้ชมเฉียดออกข้างเสาไปครับผมเป็นลูกตั้งเตะ โอลิเวอร์คานจ่ายสั้นมาที่มาลดินี่เบิร์นมาที่ซีดานบอลอยู่ที่ ซี อาร์ เซเว่น ชิโนล่าเดวิดชิโนล่าหาเพื่อนอยู่จ่ายออกซ้ายมาที่คริสเตียโนโรนัลโด จ่ายไปตรงกลางครับผมบอลอยู่ที่ทางด้านของซีดานกุลิตมาลาจิล่าเรียบร้อยเลยครับผมนาทีที่ยี่สิบเท่านั้นเองเดวิดชิโนล่าจัดให้ โอ้โห ต่อบอลกันไปต่อบอลกันมาเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผมนะเบิ้ลเข้ากลางจากกุลิตแป๊บเดียวเรียบร้อยเลยฮะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมจากเดวิดชิโนล่า ตรงข้ามได้เขี่ยฮะเปเล่ปาแปงเมสซี่เลเนเมสซี่หาเพื่อนอยู่ฮะรอแบ็กเติมขึ้นมาจ่ายออกขวามาที่ซัมบาต้าซัมบาต้าจ่ายมาตรงกลางที่เลโอเนเมสซี่โอ้โหยิงติดบล็อกครับผมโรลองบองเข้ามือคานนะ ไม่มีอะไรจังหวะนี้โอลิเวอร์คานสาดยาวขึ้นมาโขกไปหนึ่งที บอลอยู่ที่ซีดานจิ้มมาที่เกเรตเบลมาแล้วครับผมชิโนล่าทำชิ่งมาที่อาร์ไนยังไง เรียบร้อยอีกแล้วนาทีที่สามสิบสามจากแกเรตเบล พญาวานอนจัดให้อีกหนึ่งลูกนะครับผมนะบอกได้คำเดียวเลยว่าไม่มีผิดหวังฮะแกเรตเบลตัวนี้ Manager Head to Head วี เอส เอ เล่นได้หมดเลยนะครับผมนะโอ้โหแล้วประเด็นคือยิงด้วยเท้าขวาด้วยว่ะท่านผู้ชมปกติแกเรตเบลมันถนัดเท้าซ้ายนะครับผมนะแต่รอบนี้ซัดด้วยเท้าขวานะฮะฝั่งตรงข้ามได้เขี่ยอีกครั้งหนึ่งครับผมบอลอยู่ที่กลางสนามยายาตูเล่หาเพื่อนอยู่จ่ายมาที่เลโอเนเมสซี่เมสซี่จ่ายทะลุช่องมาโรลบองอ่านเกมขาดจ่ายมาที่แกเรตเบลมาอีกแล้วครับผมอาร์ไนยิงเรียบร้อย นาทีที่สามสิบเก้าโดนไปอีกหนึ่งลูกนะครับผมนะโอ้โห กองหลังของเขานี่มันบ่อน้ำมันชัดๆรั่วหรือเปล่าครับเนี่ยหลุดทีหายหลุดทีหายครับผมในแผงกองหน้าของเราแต่ละตัวนี่คือแบบโอ้โหตัว จบสกอร์ในโหมด Manager ทั้งนั้นเลยนะคนดีนะคนดูนะโอ้โหคนดีเฉยเลย <laughs> คนคนดีของผมหรือเปล่า ขอโทษครับขอโทษครับช่วงนี้ลิ้นพันไปนิดนึงเมสซี่ ลิ้น <laughs> คนดูเขินเลยเรียกเรียกคนดูว่าคนดี <laughs> มาดูกันต่อฮะลิโอเนลเมสซี่โอ้แล้วก็จบครึ่งแรกครับผมสามประตูต่อศูนย์เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง ฝั่งเราได้เคลียร์บ้างแล้วฮะ ชิโนล่า อานาย ลุดกุลิต ลุดกุลิตจ่ายออกขวามาที่คาร์ลอสเอเบโต เบิร์นมาที่ทางด้านของแกเรตเบล พยาวานอนจ่ายกลับตรงกลางไปที่คาร์ลอสเอเบโตอุ้ยรอบนี้เติมสูงว่ะคาร์ลอสเอเบโตครับผมนะ แต่ว่าเกมบุกกำลังมาแรง โอ้โห แบคเคนบาวเออร์แม่งเอาเรื่องจัด เอาแล้วฝั่งตรงข้ามได้ตั้งเตะเฉยเลย สาดยาวขึ้นมาครับผม โขกไปหนึ่งที อุ้ยเฟอร์ดินานด์โอ้โหช้าเลยครับเนี่ยอาจารย์อย่าอย่าเป็นอย่างนั้นโอเคครับผมโลลงบอลสวย มารินี่ซีดานซีดานจ่ายไปที่ ซี อาร์ เซเว่น ซี อาร์ เซเว่น เบิร์นมาดอกนี้หลุดอีกแล้วครับผมโรนัลโดอาร์ไนฉีกออกซ้ายไปเปิดหรือเปล่าเปิดมาข้างในไม่มีตัวประกบวอลเล่เรียบร้อยอีกแล้วครับท่านผู้ชม นาทีที่หกสิบสองจากแกเรตเบล โอ้โหแต่ละตัวนี่คือแบบยิงกันแบบสนั่นดูดิ ไล่ตัวประกบเลยครับผมนะ ฝั่งตรงข้ามมันเอากดดันกับ อย่างอื่นเป็นสามหมดเลยแน่แน่เลยคนดู เออดูดิ บีบทีนึงก็คือไปยกแผงเลย แบ็กซ้ายก็หุบเข้ากลางอะไรเงี้ย พอโยนจากฝั่งขวาแบ็กขวาก็หุบเข้าไปเล่น ซี บี กลายเป็นไม่มีแบ็กไปเลยฝั่งตรงข้ามอ่ะโดนเปิดยาวมาปุ๊บเสียเลยนะครับผมนะแฮมซิก แฮมซิกหาเพื่อนอยู่จังหวะนี้ลากจีขึ้นมาจ่ายออกมาที่ ลิเซ่บอลอยู่ที่ซีดานจ่ายกลับมาตรงกลางยิงโอ้โห คานสนั่นครับผมท่านผู้ชมโอลิเวอร์คานมีการเปลี่ยนตัวดูดิจังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าเข้าฮะเรียบร้อยเลยครับผมนะติดคานฮะ คานหนึ่งคานสองท่านผู้ชม แม่ ยืนตำแหน่งถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะ สุดจัดประหลัดบอก จังหวะซัดไกลเนี่ย มันเซฟได้เป็นบางครั้งบางทีนะครับผมนะก็แล้วแล้วแต่รอบนะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้โหดเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคนดูนะถ้าเปรียบเทียบกับพวกจารุจิบุฟฟอนผมว่าบุฟฟอนดีกว่าถ้าเปรียบเทียบกับพวกเอ่อทางด้านของนอยเออร์นอยเออร์ก็ดีกว่าเปรียบเทียบกับทางด้านของยาชินก็เพราะว่าพอสูสีกันนะครับผมนะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ เอ่อปีเตอร์เช็คกับนาซาเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยปีเตอร์เช็คนาซาดอนนารุม่าเนี่ยสามตัวนี้ผมว่าดีกว่าเยอะถ้าเพื่อนๆอยากซื้อใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะ เอ ไอ ตอนนี้ต้องยกให้ปีเตอร์เช็คกับนาซาสองตัวนี้เลยเอาตัวไหนก็ได้นะครับผมนะแต่ถ้าอยากจะดัน โอ วี อาร์ เอาปีเตอร์เช็คไปได้เลยเพราะว่านาซา โอ วี อาร์ มันหนึ่งร้อยเก้านะครับผมนะ โอเวอร์มันไม่สวยไงถ้าอยากจะหนึ่งร้อยสิบหกทั้งทีมยังไงต้องปีเตอร์เช็คนะครับผมนะโอ้โห มุมนี้ยังไงก็โดนนะครับผมนะเป็นใครก็รับไม่ได้ฮะโดนแฮมซิกปิดท้ายว่ะคนดู นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่มันยิงฉีกเสาไกลอะนะดูดิ ฉีกเสาสองนู่นนะ เนี่ย ไม่ถึงนะครับผมนะแต่ยืนตำแหน่งมันดีอยู่คนดู โอลิเวอร์คานเนี่ยยืนตำแหน่งยืนตำแหน่งดีนะครับผมนะแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับผม ลูกยิงไกลลูกปั่นในโหมด Head to Head เนี่ยคนไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่เลยอ่ามาดูทางด้านของหลอดพลังงานครับผมนะผู้รักษาประตูนี่หลอดพลังงานยังไงใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆอยู่แล้วนะครับผมนะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม อ่ายิงสี่ตรงกรอบสี่เป็นสี่ประตูฝั่งตรงข้ามยิงห้าตรงกรอบสองเป็นหนึ่งประตูนะฮะครองบอลสี่สิบสี่ต่อห้าสิบหกฝั่งตรงข้ามดีกว่าแต่จ่ายบอลเราดีกว่าไปนิดนึงแล้วผมแปดสิบแปดต่อแปดสิบเจ็ดนี่ฮะโอลิเวอร์คานครับผมนะ หกจุดหก เลยนะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อใช้งานนะส่วนโรนัลโด อาร์ ไนน์ รอบนี้อุ้ยแกเรเบล เอ็ม วี พี ว่ะท่านผู้ชมยิงสองจ่ายหนึ่งครับผมโอ้ยิงสองแอสซิสต์หนึ่งฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากสำหรับโอเวอร์หนึ่งร้อยสิบหกเม็ดส้มนะ ราคาถือว่าดีเลยไม่เกิน สามพัน เอ็ม อยากซื้อใช้งานแนะนำเลยถามว่า เอ ไอ ต้องรอปรับไหมผมว่าไม่ต้องรอปรับนะใช้มันก็ถือว่าโอเคเซฟก็โอเคอยู่แต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะเก่งขึ้นไหมในเกมอ่า FC Mobile อ่ะทุกตัวมีโอกาสที่จะเก่งขึ้นผมบอกอย่างนี้ดีกว่าเราจะบอกว่าเอ้ยมันก็เป็นแบบนี้แหละไม่เก่งขึ้นก็คงเป็นไปไม่ได้เพื่อนๆเห็นปีเตอร์เช็คไหมตอนแรกๆผมก็บอกว่าเอ้ยมันแบบกากๆมันแปลกๆ เอ ไอ มันรู้สึกยังไงไม่รู้คนอื่นก็บอกว่าคิดไปเอง เอ ไอ มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละตั้งแต่นาซาละนะครับผมนะนาซาตอนแรกๆเข้ามาใหม่ๆ เอ ไอ แม่งแปลกยืนขาตายตรงเป็นตุงนะครับผมนะตอนนี้เป็นไงล่ะโคตรเหนียวนะครับผมปีเตอร์เช็คตอนนี้ก็โคตรเหนียวเซฟชิบหายวายป่วงเลยนะผมรู้สึกว่า เอ ไอ อ่ะมันมีการปรับแก้นะครับผมนะถามว่าทำไมมันถึงไม่ปรับตั้งแต่ตอนทำมาเลยล่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่ใช่ทีมงานนะครับผมนะต้องไปถามทีมงานนะแต่อันนี้คือจากคนที่ซื้อขายทุกเจนทุกภาคแล้วก็ตัวระดับ top ๆเนี่ยจับมาแล้วทุกตัวนะครับผมนะก็คือรู้แหละว่า เอ ไอ อ่ะมันมีการปรับเปลี่ยนบางครั้งบางทีตอนเข้ามาใหม่ๆอ่ะเออแล้วก็เล่นไปสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์หรือว่าเดือนนึงเนี่ยมันเก่งขึ้นมาอันนี้คือเห็นกับตาตัวเองแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะเห็นเนาะอันนี้ก็ไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรให้ยืดเยื้อหรอกนะครับผมนะยังไงเรื่องของ เอ ไอ มีการปรับแก้อยู่แล้วนะครับโดยส่วนตัวของผมผมมองว่าผ่านนะครับผมนะใช้ได้ทั้งอ่า วี เอส เอ แล้วก็ Manager ส่วนในโหมด Head to Head ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เพราะว่า มันเตี้ยนะครับผมนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนอะไรเงี้ยลูกเลียดเนี่ยเก็บเรียบเลยนะทางด้านของตัวตัวอ่าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียใช่ไหมเวลาเจอลูกเลียดนะครับผมนะมันก็จะอ่าสกัดได้ยากเนาะก้มตัวลงมาสกัดบอลได้ยากแต่ถ้าเป็นพวกโอลิเวอร์คานเป็นทางด้านของพวกจารุจิบุฟฟอนนอยเออร์นะครับผมนะคาซิยาสนะครับผมไอพวกตัวตัวเตี้ยๆตัวเล็กๆพวกเนี้ยคือมันล้มแล้วลุกไวแล้วก็ ระยะประชิดนะครับผมนะมันสามารถปัดบอลได้เร็วนะฮะมันก็มีข้อเสียแตกต่างกันก็อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลยว่าชอบหรือเปล่านะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าถ้ามันเหนียวขึ้นมาหรือว่ายังไงเดี๋ยวจะทำคลิปมาบอกอีกนะครับผมนะอยากดูตัวไหนคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะฮะตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้เข้าตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม